สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง Lungnoi จะมาอัปเดตข่าวสารที่หลายท่านอยากจะทราบในเรื่องการรับสมัครไปทำงานอิสราเอลในรุ่นต่อไปว่าเมื่อไหร่จะมีการเปิดรับสมัคร สถานการณ์ในวันนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2566 ก็ยังยืนยันว่าในปีนี้ ปี 2566 โอกาสจะเปิดรับสมัครไปทำงานภาคเกษตรที่อิสราเอลยังเป็น 0% ทั้งเพศชายและเพศหญิง เพศชายตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดส่งผู้สมัครในรุ่นที่ 17 โดยรุ่นที่ 17 มีผู้สมัครทั้งหมด 30,186 คนได้รับการเรียกสัมภาษณ์ไปแล้ว 6,110 คนใน 100% เรียกไปแล้วประมาณ 20% ยังเหลือผู้รอคิวเรียกสัมภาษณ์ไปทำงานจำนวนมากถึง 24,000 กว่าคน ส่วนเพศหญิงตอนนี้อยู่ระหว่างจัดส่งผู้สมัครในรุ่นที่ 13 โดยรุ่นที่ 13 มีผู้สมัครทั้งหมด 7,731 คนได้รับการเรียกสัมภาษณ์ไปแล้ว 3,499 คนใน 100% เรียกไปแล้วประมาณ 45% ยังเหลือผู้รอคิวเรียกสัมภาษณ์ไปทำงานจำนวนมากถึง 4,232 คน ดังนั้นจึงไม่มีโอกาสที่จะเปิดรับสมัครไปทำงานภาคการเกษตรที่อิสราเอลภายในปีนี้ได้เลย โดยทางช่องคาดการณ์ว่าจะเปิดรับสมัครเพศชายประมาณปลายปี 2567 ส่วนทางเพศหญิง เนื่องจากมีการจัดส่งไปจำนวนน้อยไม่ถึง 500 คนต่อปีทางช่องจึงคาดการณ์ว่าน่าจะเปิดรับสมัครในอีก 3 ปีข้างหน้าหรือประมาณปี 2569 ทั้งนี้ทางช่องจะอัปเดตสถานการณ์การเปิดรับสมัครเป็นประจำทุกเดือนเพื่อให้ทุกคนได้ทราบความเคลื่อนไหวอยู่เสมอ แต่สำหรับผู้สนใจสมัครงานอิสราเอลให้ติดตามข่าวสารทางหน้าเพจ TIC Thailand หรือข่าวสารจากช่อง Lungnoi แบบใกล้ชิดเพราะทางช่องได้ยินข่าวลือมาว่าอาจจะมีข่าวดีมีการเปิดรับสมัครงานไปทำงานที่อิสราเอลที่ไม่ใช่งานภาคเกษตร คาดว่าจะมีการเปิดรับสมัครไปทำงานในงานตำแหน่งเกี่ยวกับงานก่อสร้างโดยตำแหน่งงานก่อสร้างที่ว่านี้ไม่ใช่งานช่างเชื่อมหรือช่างประกอบท่อที่พวกเราเคยเข้าใจตอนที่มีบริษัทเอกชนเปิดรับแต่เป็นงานในตำแหน่งช่างเหล็กหรือช่างปูน ทั้งนี้ทางหน่วยงานราชการกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาหากตกลงในรายละเอียดได้ก็จะมีการเปิดรับสมัครต่อไปคาดว่าจะรับสมัครในช่วงปลายปี 2567 หรือช่วงต้นปี 2568 ทั้งนี้ให้ติดตามข่าวสารทางการที่หน้าเพจ TIC Thailand เท่านั้นและแนะนำห้ามโทรไปสอบถามในเรื่องงานก่อสร้างเพราะตราบใดที่ไม่มีความชัดเจนที่เป็นทางการเจ้าหน้าที่จะไม่สามารถแจ้งข่าวสารให้เราได้ให้ถือว่าข่าวนี้เป็นเพียงข่าวลือเท่านั้นเพราะถ้าหากการเจรจาไม่สำเร็จตกลงกันไม่ได้หรือทางการอิสราเอลไม่สนใจแรงงานไทยแล้วการรับสมัครงานก่อสร้างนี้ก็จะไม่มีการเปิดรับสมัครก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับช่อง Lungnoi หากมีข่าวสารดีๆหรือข่าวลือที่อาจจะจริงหรือไม่จริงทางช่องจะมานำเสนอให้ทุกคนได้รับทราบกันต่อไปวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะคะ